The hero, the hero, the Champion Challenge. The Hero Champion Challenge. The hero, the hero, the Champion Challenge. Champion Challenge.
Ladies and gentlemen, introducing a Moldovan warrior fighting out of the blue corner, Christian Vidrascu. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Nakhon Ratchasima province, eighteen years of age, training at War Watana Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for จอมยุทธสองแผ่นดิน วรรณรงค์ วอ วัฒนะ
The hero, the hero, the Champion Challenge. Champion Challenge.
Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner, วรรณรงค์ วอวัฒนะ
เราเดินทางไปถึงคู่ที่สามของรายการนะครับวรรณรงค์ววัฒนะหรือว่าวันรงค์บูสเตอร์ไฟเกียร์เดิมนะครับจะเจอกับคริสเตียนวิลาสคูครับจากมอนโดวาหกสิบห้ากิโลกรัม
ทางด้านคริสเตียนวิดัสคูครับนักชกจากมอนโดวาครับ มาจากยุโรปเลยครับ ปัจจุบันในวัย ยี่สิบ ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร สังกัดค่ายมวยสิทธิ์ยอดธงครับที่พัทยาชลบุรี โดยคุณอังคารศรีวราลักษณ์ครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงหายหน้าหายตาไปนานครับวรรณรงค์ววัฒนะหรือว่าบูสเตอร์ไฟเกียร์ครับนายวิทยวัฒน์เทียมทัน จอมยุทธสองแผ่นดินครับจากอำเภอเมืองยางครับจังหวัดนครราชสีมาวัยเพียงแค่สิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรฝากผลงานเอาไว้ในสามฟอร์มหลังครับแพ้หนึ่งชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง ล่าสุดเสมอกับแชมป์มภูวนานายพลคนขอนแก่นครับ เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วครับโอ้โหต้องย้อนกลับไปปีกว่าๆครับ สังกัดค่ายมวยมวัดววัฒนะครับที่นครราชสีมา ย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับ รายการ The Hero Champion Challenge ครับทางช่องไทยรัฐทีวีจะสามารถติดตามรับชมกันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาหรือว่าบ่ายสี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นครับ วันเสาร์สามยกวันอาทิตย์ห้ายกสไตล์ แม็กซ์มวยไทยครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากเดินทางมารับชมสามารถเดินทางมาได้ครับคนไทยเข้าชมฟรีครับที่เวที แม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทย ที่พัทยากลางชลบุรีครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการยอดยิ่งเกษรมาลา
วรรณรงค์นั้นห่างหายไปนานแล้วครับเป็นมวยที่ออกอาวุธได้คล่องครับ ในขณะที่คริสเตียนโอ้โหดูครับได้หนาตึกเลยครับคริสเตียน
สังกัดค่ายมวยสิทธิ์ยอดธงนี่ต้องบอกว่า หลายๆคนนี่ไม่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะนักชกต่างชาติ
คริสเตียนพยายามพยายามจะวางแข้งขวาพยายามจะเน้นเลยครับแต่ดูดูครับมีหมัดหนึ่งสองสลับ วรรณรงค์ถีบขวาไว้วรรณรงค์นั้นประเภทใจเกินร้อยเลยครับ
ก่อนหน้านี้นี่เคยโชว์ผลงานเสมอกับพลังลักษณ์อยุทธชัยมานะครับ แต่วรรณรงค์นี่ประเภทครบเครื่องครับ นี่ครับกระแทกด้วยซ้ายเจอขวาของวรรณรงค์เกี่ยวได้ตัดได้ไหมไม่ได้ครับ
โอ้โหจังหวะเตะขวาเจอเกี่ยวนี่แกพยายามจะ ลอยตัวขึ้นไปเลยครับ
ครับวรรณรงค์ขยับแทงด้วยซ้ายแต่เจอบวกครับมาฮุกซ้ายนี่ครับหมัดหนึ่งสองเอาอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ส่วนทางด้านวรรณรงค์นี่กล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วครับสไตล์ของเขา
อือหือ
ไม่มีกลัวหมัดไม่มีกลัวศอกครับ ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นขวามาเกี่ยวได้โหน
ขยับ โอ้โห
เอาละครับคริสเตียนเกาะในวรรณรงค์ตีก่อนเลยครับ
จังหวะโหนตัวของแกนี่ทำได้ดีครับวรรณรงค์คริสเตียนวางแข้งซ้าย โอ้ยจังหวะหลวมนี่เจอหมัดของคริสเตียนเลยครับ
ครับเกาะในพยายามจะงัดด้วยศอกครับ ทางด้านคริสเตียน เป็นนักชกจากมอนโดวาเลยครับ ขยับซ้ายยาว วรรณรงค์พยายามจะเดินเบียดเลยครับโอ้โหปักได้สองซ้ายเอ้าเจอกระตุกมาแทง วงในบิดได้ไหมต้องล็อกเอวเอาไว้ครับ
จังหวะวงในของวรรณรงค์นี่ต้องบอกว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้แล้ววางแข้งขวาเจอคริสเตียนสวนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกัน วรรณรงค์เบียดเข้ามาวางแข้งขวาอีกแล้วครับจังหวะเน้นที่แข้งขวานี่เจอหมัดซ้ายล็อกในพยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายครับวรรณรงค์
เดินหน้าท้าชนเลยครับทางด้านวรรณรงค์ คริสเตียนนี่กำเกรงกำปั้นซ้ายแน่นเลยครับนี่ครับหมัดหนึ่งสอง
คริสเตียนนั้นมีหมัดที่อันตรายเลยครับแต่วรรณรงค์ยังไม่หลุดไม่หลวม วงในมีโต้มีเถียง
กรรมการแยกออกมา ปักหลักรอครับวางได้ซ้าย ขยับหวดได้แข้งขวา เอาละครับยึกยึกยักยักนี่นะครับโดนเลยครับแม่จังหวะอัปเปอร์คัตด้วยหมัดซ้ายครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายอีกทีแลกกับแข้งขวาวันณรงค์แล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับวันณรงค์
โอ้โหแล้วจังหวะฮุกซ้ายของแกนี่มี เตะขวาลงล่างนะครับวรรณรงค์เกี่ยวได้พยายามจะสวนด้วยแข้งซ้าย คริสเตียนโยก มวยต่างชาตินี่เข้าเร็วออกเร็วแล้วครับ
นี่ครับจังหวะรอบวกเลยครับ เล่นงานฐานล่างโอ้โหจิ้มด้วยขวาแยกและกวาดไม่ลงเสียบเสยขึ้นมา
หลวมเข้ามานี่วรรณรงค์รออยู่แล้วครับแข้งขวา วรรณรงค์พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้ววรรณรงค์เบียดเข้ามาวางแข้งขวาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับคริสเตียน
โอ้โหโถมาฟันด้วยศอกขวาวงในแม่ทางด้านคริสเตียนนี่ก็ไม่ใช่มวยแพ้วงในนะครับ พยายามจะสร้าง footwork ให้กับตัวเองสร้างจังหวะโดนนี่ครับแม่หมัดหนึ่งสองของคริสเตียน
โอ้โหแข้งขวาของวรรณรงค์พยายามเข้ามาเน้นที่แข้งขวาแล้วครับคริสเตียนพยายามจะรับก่อนแล้วก็รอสวนครับเจอแข้งขวาแล้วหดตัวขึ้นไป
แม่ เอาครับด้านคริสเตียน footwork โอ้โหพอช้านี่แข้งขวาตวัดมาเลยครับ ด้านวรรณรงค์ขยับ และกวาดทิ้งครับโอ้โหฉลาดครับด้านวรรณรงค์
อ่าหลวมมาไม่ได้ครับคริสเตียนเปลี่ยนการ์ดบ้างนะครับกาดซ้ายออกบ้างขวาออกบ้างครับ
ซ้ายหน้าครับ พยายามสร้างจังหวะขวายาว
โอ้โหวรรณรงค์วันนี้แกมาแน่นจริงๆครับ และพยายามจะเน้นที่แข้งขวา เลือกเอาเลยครับแข้งขวาของวรรณรงค์ ไม่โดนนี่ไม่ปล่อยออกนะครับ
กรรมการต้องเตือนครับลูกแบบนี้ไม่ได้ครับ
อย่ามาเน้นที่แข้งขวา วรรณรงค์เบียดเข้าหาเลยครับโอ้โหจังหวะฮุกซ้ายของคริสเตียน อันตรายเลยครับลูกฮุกซ้าย
แต่พออยู่ห่างครับโดนแข้งครับ เอาละครับคริสเตียน ขยับมาขวายาวครับเก็บได้ วรรณรงค์เดินหน้ากระแทกซ้ายวัดระยะ
พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวของวรรณรงค์ด้วยฮุกซ้าย เปลี่ยนการ์ดบ้างแล้วเจอแข้งขวาอีกแล้วครับวรรณรงค์ดึงแล้วพยายามจะคืนด้วยขวา
ต่างฝ่ายต่างหลุดแล้วครับ ฮิรันม้วนแผ่นดินเลยครับ
อุ้ย
โอ้โหกล้ากระทำกล้าออกครับ น่าจะโชว์ครับทางด้านคริสเตียน ยังดีครับยังมีสติครับทางด้านวรรณรงค์ไม่ประมาทเลยครับลูกแบบนี้
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยหมัดขวาครับคริสเตียนวางแข้งวืดเจอลงโทษด้วยแข้งขวาทันที วรรณรงค์โยกเข้าหาแล้วครับ
โอ้โหบวกอีกแล้วครับทางด้านคริสเตียน ยังคลำเป้าไม่เจอครับ โยกหาจังหวะเล่นงานฐานล่างยกมาเจอแข้งขวาของวรรณรงค์อีกทีแล้วนี่ครับ
โอ้ย
โอ้จังหวะซ้ายหลุดครับเจอขวาลงโทษ
โยกระวังแข้งขวาของวรรณรงค์นี่ทำได้ดีครับคริสเตียนทิ้งด้วยหมัดขวาอีกแล้ว วรรณรงค์ขยับโยกเป็นมวยที่จับจังหวะได้ดีครับวรรณรงค์และเติมด้วยแข้งขวา
เอาละครับ โอ้โหแล้วเติมด้วยซ้ายครับ หน้าพอคู่ต่อสู้ขยับนี่ตวัดแข้งนำไว้ก่อนนะครับ สกัด
ครับคริสเตียน
โอ้โหขวาหนักจริงๆครับทางด้านวรรณรงค์ ปิดมาพยายามไม่เล่นวงในครับคริสเตียน ถีบด้วยขวาจิกเข้ามาบริเวณหน้าท้องเจอแข้งขวาเอ้ารอบวกครับ มาแล้วล็อกเอวทันที
โยกเข้ามาคริสเตียนทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองวรรณรงค์ปักด้วยศอกซ้าย ปักด้วยศอกขวา ล็อกในพยายามจะเหน็บด้วยเข่าขวาครับคริสเตียน
เอาละครับคริสเตียนพยายามจะเน้นหมัดมากขึ้นแล้วครับเกี่ยวได้เอ้าหาจังหวะฮิรันม้วนแผ่นดินเลยครับโอ้ยแต่ยังไม่โดนครับ น่าจุดโฟกัสจุดสำคัญครับ เอาละครับแข้งขวาของวรรณรงค์
พยายามจะเล่นเกมแล้วครับคริสเตียนเบียดเข้ามาวรรณรงค์ก็ไม่หนีครับ มาอีกแล้วครับจังหวะหลวมเจอแข้งขวาอีกแล้ว ตบด้วยฮุกซ้ายวรรณรงค์ล็อกในปักด้วยศอกขวาทันที
โอ้โหและเด้งด้วยเข่าซ้ายครับ เอาครับคริสเตียน ยกมาวรรณรงค์ขยับขวายาวเจอบวกน่านี่แหละครับแต่ความต่อเนื่องครับของทางด้านคริสเตียนหายไปครับต่อยได้หมัดสองหมัดครับแล้วก็เข้าใน
พยายามจะเล่นงานฐานล่าง โยกขยับเข้าหาแล้วครับวางแข้งขวาโอ้ยเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยครับจังหวะเกี่ยวต้องปล่อยเลยครับคริสเตียน มาอีกแล้วครับแข้งขวาโอ้ยเตะทั้งแข้งเลยครับวรรณรงค์
เอาละครับศอกกลับไม่ถึงครับเจอหมัดของทางด้านวรรณรงค์ โยกเข้าหา วางในแข้งขวาครับเจอขวาของทางด้านวรรณรงค์คมจริงๆครับแข้งขวาของทางด้านนักชกจากนครราชสีมา
อืมแล้วเป็นมวยที่จับจังหวะได้ดีครับ ดูครับเตะนี่เหมือนเตะกระสอบเลยครับ จับจังหวะแล้ววางแข้งอ่า
แม่พอมีจังหวะคิดนะครับพอคิดนี่โดนลงโทษครับ
คริสเตียน
กรรมการเตือนทางด้านคริสเตียนเลยครับว่าต้องเดินครับถอยไม่ได้
คริสเตียนพยายามจะใช้ฮุกซ้ายเลยครับ วรรณรงค์บอกมาเลย จังหวะโยกจังหวะครึ่งวรรณรงค์หลอกมาขยับ ดูครับไม่มั่นใจนี่ไม่ออกเลยครับแข้งขวาของวรรณรงค์
มาเลยครับซ้ายอัดลำตัวและขวาเล่นงานบริเวณใบหน้า ตบวนออกมาเล่นงานฐานล่างบ้างครับวรรณรงค์
คริสเตียนโยกพยายามจัดเน้นที่ฮุกซ้ายเลยครับคริสเตียนแต่จังหวะวางแข้งขวาของวรรณรงค์นี่อันตรายครับ
เอาละครับกรรมการเตือนก่อนแล้วครับอีกครั้งครับ ในช่วงปลายยกสุดท้าย
โอ้ย
สายนะอุ้ย ไม่บังแบบนี้ก็กินเปล่าสิครับ
เกี่ยวได้คืนด้วยหมัดขวา ท้าดวลชวนแรกเลยครับมั่นอกมั่นใจแล้วก็บรรณรงค์
เอาละครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่ที่สามของรายการ วรรณรงค์ววัฒนะครับหรือว่าวรรณรงค์บูสเตอร์ไฟเกียร์นักชกจากนครราชสีมากับคริสเตียนวิดัสคูครับจากมอนโดวาพิกัดหกสิบห้ากิโลกรัมนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่แรงไม่มีตกเลยนะครับทางด้าน นักชกจากประเทศไทย เกี่ยวได้พยายามจะเข็นครับแล้วฮีลันม้วนแผ่นดิน ติดกาดครับ และนี่ครับจังหวะสาดแข้งครับของนักชกตัวแทนจากประเทศไทยยัดแต่ละดอกครับ ทั้งแข้งทั้งเร็วทั้งแรงครับดูครับเปี้ยงเข้ามาครับพยายามจะโอ้โหสายตาครับหน้ากระดึงนิดเดียวครับธนวรรณรงค์ นี่ครับจังหวะลำตัวสลับใบหน้าเอาละครับไปฟังคำตัดสินพร้อมกับลุ้นเงินรางวัลกันครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ Hero for blue and red corner ปุ๋ยโฟร์แมน เอาละครับนักชกทั้งคู่ครับได้ไปคนละ เก้าสิบ องศา ได้รางวัลฮีโร่ไปคนละ ห้าพัน บาท Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner วันรงค์ววัฒนะ.